เป็นอนุสาวรีย์ที่สมัยโบราณ คนชาวบ้าน ขุดถ่านหินในถ้ำในภูเขา เพื่อมาใช้เป็นพลังงาน ต่างๆในสมัยโบราณนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อากาศดีเราเตรียมอาหาร จะขับรถออกไปเที่ยว ไปปิกนิกกันนะคะ มีข้าวเหนียวส้มตำทำด้วยมะม่วงกับแอปเปิ้ล มีหมู แดดเดียวนะคะ เราทำติดไปทานค่ะ ส้มตำมะม่วงผสมกับแอปเปิ้ลมะเขือเทศนะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะว่า เราทำอะไร ติดรถออกไปทานอีกค่ะ เพื่อนๆอยากทานไหมคะ อร่อยนะคะ ฝีมือเราเอง เรามีปีกไก่น่องไก่ อบนะคะ เรามีน้ำพริกปลาทูน่า น่าทานไหมคะ มีข้าวเหนียวมีข้าวเจ้านะคะ มีทอดมันด้วยค่ะ เพื่อนๆเห็นทอดมันไหมคะ เราทำทอดมัน ปีกไก่ น้ำพริกปลาทูน่า เรามาถึงที่แล้วนะคะ จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ สวยๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยทานอาหารกันนะคะ เพื่อนๆชมบรรยากาศ ชมดอกมาร์กาเรตต้าค่ะ มีโต๊ะเก้าอี้ให้เราสำหรับนั่งรับประทานอาหารกันด้วยนะคะ
นะคะเราก็ตัดไม้ที่ได้รับอนุญาตแล้วมาทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ ให้คนมาเที่ยว ได้นั่งพักนั่ง ทานอาหาร มีถังขยะให้ด้วย แล้วก็มีที่ทิ้ง อุจจาระของสุนัขนะคะ เขาก็จะมี ตรงนี้เป็นถุง เป็นถุงนะคะ ถ้าสุนัขที่ใครนำมาเกิดอุจจาระ อึก็ ดึงถุงนี้ออกมาค่ะนะคะ ดึงถุงนี้ออกมา ดึงออกมาแล้วก็เอามาเก็บอุจจาระ แล้วก็เอามาทิ้งในถังข้างล่างนี้ แล้วเขาก็จะมีคนมาเก็บไปค่ะ บริการดีแต่ว่าถ้าใครมีสุนัข เลี้ยงอยู่ที่บ้าน ก็จะเสียค่าใช้จ่าย สำหรับ ความสะดวกสบายของคนเลี้ยงและก็ของสุนัขนะคะ ตรงนี้ก็เป็นถังขยะค่ะ แล้วก็ห้องน้ำมีทั้งของผู้หญิงของผู้ชายนะคะ วันนี้เราไม่มีรถ ที่จะขึ้นไปนะคะ อากาศดีมากค่ะ แดด แรง ลมแรง พาเพื่อนๆมาดู นี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งอุ้ยมีเป็ดอยู่ไกลๆค่ะ มีลูกเล็กๆด้วยนะคะ มีแม่เป็ดหรือพ่อเป็ด พาลูกเล็กๆวันนี้มีแค่2ตัวเองค่ะ มาหาอาหาร ในน้ำ กันนะคะ เป็ดน้อยกับแม่ ภาพต่างๆที่เขาโชว์ไว้ติดไว้นี้นะคะ ก็คือเป็นสัตว์ เป็นดอกไม้ เป็นภูเขา เป็นสัตว์ที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะ เป็นดอกไม้ที่อยู่ในบริเวณภูเขานี้นะคะ จะมีรถแบบนี้นะคะ รถแบบนี้ พาขึ้นไปข้างบนภูเขานะคะ และหลังจากนั้นเราลงจากรถ เราก็จะเข้าไปในถ้ำแบบนี้ค่ะ ซึ่งข้างในเป็นถ่านหินนะคะ ถ่านหินก็จะอยู่ในภูเขา ในตรงที่ภาพที่เราเก็บมาให้นะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งเมืองของเมืองนี้นะคะ หน้าร้อนก็จะมีคนมาขี่จักรยานเล่นกันทั่วไปเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นดอกไม้ในทุ่งหญ้าที่สวยงาม สวยงามจริงๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยตาตัวเอง เห็นในภาพก็ไม่สวยเท่ากับเห็นของจริงนะคะ สวยงามมากค่ะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ ถึงเวลาก็ร่วงโรยไป พอเข้าฤดูร้อน ก็จะเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ไม่ต้องดูแลอะไรเขาเลยค่ะ แอสกรูเปน วันนี้เราพามาเที่ยวที่นี่กันนะคะ ตรงนี้จะเป็นลิกไนท์ค่ะ เป็นถ่านหิน อยู่ในที่ภูเขาที่เห็นนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราค่ะ ปกติก็จะมีคล้ายๆรถไฟเล็กๆ พาเรานั่งขึ้นไปดู ในภูเขาที่ ทำถ่านหินนะคะ สมัยโบราณในเยอรมัน จะใช้ถ่านหินกันค่ะ แล้วก็เลิกไปนานแล้ว ตอนนี้ก๊าซ ออยล์น้ำมัน เริ่มแพงขึ้น ก็อาจจะกลับมาใช้ถ่านหิน ที่มีอยู่ในประเทศกันนะคะ อันนี้เป็นส่วนเล็กๆค่ะ ส่วนเล็กๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่า จะ มีรถขึ้นไปไหมนะคะวันนี้ จะมีรถ พาเราขึ้นไป ในภูเขาไปดู การขุดถ่านหิน กันไหมนะคะ ถ้าหากไม่ได้ไปเราก็จะชมกันแค่นี้ ภูเขาค่อนข้างสูง เล็กน้อย ซึ่งวันนี้เรา ไม่อยากเดินขึ้นไปนะคะ ถ้าไม่มีรถ พาขึ้นไปเราก็คงไม่ได้พาเพื่อนๆขึ้นไปดู ในถ้ำในถ่านหินที่เป็นถ่านหินนะคะ ก็พาชม รอบๆภายนอก ที่มีดอก มาร์กาเรตต้า เยอะมากเลยค่ะ มีดอกมาร์กาเรตต้าขึ้นเองตามธรรมชาติ ดอกมาร์กาเรตต้า ดอกหญ้าที่สวยงาม เขาก็จะขึ้นมาในช่วงฤดูเดือน ดูร้อนเริ่มดูร้อน ของปีนะคะ ไปที่ไหนจะเดินไปตรงไหนจะขับรถไปตรงไหนนะคะ ก็จะมีแต่ดอก ขาว มีกลีบเยอะแยะ แล้วก็มีเกสรสีเหลืองนะคะ โดนลมก็ไหวปลิวไปสวยงามมากค่ะ พาเพื่อนๆชมความสวยงามนะคะ เยอะมากค่ะ มีของเล่นที่ทำด้วยไม้จากธรรมชาติจากในป่า แถวๆนี้นะคะ เอามา ทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ของเล่นให้เด็กๆค่ะ
วันนี้แดดแรงดี ลมเย็นดี ขอพัก ผึ่งแดด สบายๆหน่อยนะคะ
น้องวัวสองตัวสบายเลยนะคะ เพิ่งเคยเห็นน้องวัวสีดำลายขาวค่ะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเคยเห็นแต่ ดำจุดขาวอะไรอย่างนี้นะคะ น่ารักไหมคะ เดินเล่นอยู่กับธรรมชาติเลยค่ะ เห็นไหมคะ อยู่เชิงเขา สีเขียวที่เห็นห่อเป็นก้อนๆนั้นนะคะ ข้างในก็จะเป็นหญ้าค่ะ เป็นหญ้าที่ ในฤดูร้อนปลูกขึ้นมาแล้วก็ตัดแล้วก็ผึ่งแดดไว้ประมาณสัก2วัน แล้วก็ มี รถ มาม้วนเก็บไว้อย่างนี้นะคะ ไว้สำหรับเป็นอาหารวัวใน ฤดูหนาวที่หิมะตกไม่สามารถปลูกหญ้าได้นะคะ บ้านเราก็อยู่ไม่ไกลจากแถวนี้ มีอะไรธรรมชาติธรรมชาติทุกอย่าง เห็นไหมคะ รูปไก่ค่ะ เขาเขียนไว้ว่า ไข่สดนะคะ ที่นี่ก็เลี้ยงไก่ก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ เลี้ยงแบบธรรมชาติ ปล่อยเดินปล่อยวิ่งเหมือนวัวมันปล่อยเดินปล่อย นอนเล่นอยู่ในธรรมชาติในฤดูร้อนนะคะ ฤดูหนาวหิมะตก ก็ถึง เอาเข้าในบ้านนะคะ เพราะนั้นเราจะได้ดื่มนมได้ทานอาหารได้ไข่ได้นมเนยได้ทุกอย่างเนื้อสัตว์ที่สด ธรรมชาติ ที่ถูกเลี้ยงด้วยธรรมชาตินะคะและอำเภอก็จะมีโบสถ์เล็กๆประจำตำบลอำเภอ เกือบทั่วไปเลยนะคะ
ในฤดูร้อนของประเทศเยอรมัน ก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ